เอา กินเลย มากินข้าวพี่น้อง
มา มา กูกินเนี่ย ตัวบวง
เอา บ่ถนัดว่ะ กินข้าวเจ้า คือตัวเจ้า ข้าวเที่ยงพี่น้อง
JDB 6 เดือนกันเลยเนาะ
ยาวๆ
มามื้อใด
สุก
มาเลย
ไผแน่ได้สั้นอยู่ก็พัด เจ้าเมืองบุญมีก็ได้บ่ พันตีบ่
จัง
หึ เออ คันไล่บ่ ได้บ่คันไล่
ได้ เอา
พอเอมันก็จะสุกบ่ เอาไปชิดเด้อ จะหน่อย
น้ำ
บัง มาแล้ว เรายำ หลับ
ได้เฮียนใหม่
ถ้วย ถ้วยหน่อยมาให้น้องก็ได้
ถ้วย
ถ้วยบวง
โอ้ย
โอ้ย ยังเก่าคือเก่าเลย
คือเก่าคือเก่า มา มา
ตั้งไว้ไหน
ตั้งเด้
สู้นะเด้
พูดอ่ะ
ต่อละยำดาวอนไปใส่บ่ทันมาบ่ได้เท
มาแล้ว ละยำ